ต่อไปใครต่อไปโยมมาลัยป่ะ
ค่ะ
กายาธรรมานะ กายาธรรมาสันนิษฐานว่าไง
กายากำลังเกิดค่ะ
กายากำลังเกิดภูมิไหนขาไหน
กามขาเกิดค่ะ
ตามขาเกิด สังสยะท่านแรกว่าอย่างไร
แต่ธรรมา ไม่เคยเกิดค่ะ
แต่ธรรมาไม่เคยเกิดท่อนที่สองล่ะ
ธรรมาก็เคยเกิดค่ะ
ธรรมาก็เคยเกิด ไปดูสันนิษฐานดูธรรมในสันนิษฐานธรรมาไม่เคยเกิดมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีก็จบเลยนะอามันตานะ
ค่ะ
แต่องค์ธรรมสองบท อ่านได้เลยนะง่ายๆกามขาเกิด
อนุโลมปุจฉายัสสะยัตถะกายายตนังอุปัชชติ ตัสสะตัตถะธัมมายตนังอุปัชชิฐาติ กายายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด ธัมมายตนะก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ ปุถุชนสี่ผลเสกขะบุคคลเบื้องต่ำสองซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของกามาวจรปฏิสนธิจิต10เจตสิก33กรรมชกราบ37กับกามภูมิ11สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ ต่อไปก็โยมสรางหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
โยมสราง เปิดตำราใหญ่เลย
เปิดเอกสารพระอาจารย์นี่แหละข้อนี้ที่จะงงตรงที่เมื่อวานนี้ พอเป็นธรรมายตนะเนี่ยพระอาจารย์จะมีสัพเพสัง แต่ถ้าไม่บกพร่องปกติแล้วต้องไม่มีสัพเพสัง มีอะใช่ไหมคะที่ผ่านมาไม่มีอะ มีสะเนี่ยบทเนี้ยค่ะ จะมีอะมีสะ
เดี๋ยวดูกันนะ เอาว่าไปตามลำดับสันนิษฐานว่าไง
ธรรมาเคยเกิดค่ะ
ธรรมาเคยเกิด มากี่ภูมิ
มาทุกภูมิค่ะยกเว้นสุทธาวาสค่ะ
กี่ขา
สองขาค่ะ
สังสยะท่อนแรกว่าไง
แต่กายากำลังเกิดค่ะ
แต่
เอ้ยไม่ใช่กายาไม่ใช่กำลังเกิดค่ะ
กายาไม่ใช่กำลังเกิด ตกใจซะน่าตกใจเลยนะ สังสยะท่อนที่สองนะ
กายากำลังเกิดค่ะ กายาก็กำลังเกิด
กายาก็กำลังเกิด มาดูองค์ธรรมกันหน่อย แต่กายาไม่ใช่กำลังเกิดไปดูซิมีไหม
มีค่ะมีค่ะ มีกำลังตาย
มีกำลังตายมาหมดเลยถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็มีเกิดไม่ได้ด้วย ถูกไหมเกิดไม่ได้เฉพาะขาเกิดก็ภูมิที่ กายาเกิดไม่ได้นั่นแหละ ถูกไหม
ค่ะ
มันมีรูปอสันอรูปนะขาเกิด เว้นสุทธาวาสนะเว้นสุทธาวาสเว้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราเว้นเพิ่มอีก ให้มันชัดเจนไป ไปดูท่อนที่สองหน่อย กายาก็กำลังเกิด ไปดูองค์ธรรมในสันนิษฐานมีไหม
มีค่ะ
คือ
กามขาเกิดค่ะ
จบเลยนะ ทีนี้มาดูวิสัชนากันหน่อย หมวดแรกมีสองชุดชุดแรกสังจะก็ตามนั้นเลย ตามนั้นคืออะไร
สัพเพสังจวันตานัง
ชุดที่สองเนี่ยเกิดไม่ได้ขาเกิดนะกายาเกิดไม่ได้ ว่าไงนะ
อากายกานังอุปปัชชันตานังค่ะ
อากายกานังอุปปชันตานัง พอไปหมวดหลังนะ พอไปหมวดหลังได้กามขาเกิด ได้กามขาเกิด <coughs> ที่ผ่านมาเนี่ยเราวิสัชนาว่าไง กามาวจรังไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ตรงนี้วิสัชนาว่าไง
สกายกานังอุปปัชชันตานังค่ะ ที่ผ่านมาไม่มี
ไม่มีอะไร
ค่ะไม่มีสะไม่มีอะ
แต่ตรงนี้มี
ใช่ค่ะ
ความจริงเนี่ยวิสัชนาว่ากามาวจรังปปชันตานังได้เลยนะ แต่ ต้องดูหนังสือด้วยนะหนังสือเขาวิสัชนาว่าไง หนังสือ239
สกายกานังค่ะพระอาจารย์
แล้วก็มีฟุตโนตข้างล่าง มีเชิงอรรถอะไรไหม เขามีบอกไหม
ไม่มีบอกค่ะพระอาจารย์
เอามาดูตรงนี้นะดูตรงนี้ที่อาตมาวงไว้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย หมวดแรกอากายกานัง นะ หมวดสองสกายกานัง ตอนอากายกานังเนี่ย มันไม่มีบกพร่องมันมีแต่เกิดไม่ได้ นะ อากายกานังเนี่ยมีแต่เกิดไม่ได้นะไม่มีบกพร่อง แล้วก็เนื่องจากหมวดแรกเนี่ยท่านวิสัชนาว่าอากายกานัง หมวดหลังเนี่ยแทนที่จะวิสัชนาว่ากามาวจรังปปชันตานัง ท่านก็ไปวิสัชนาว่าสกายกานังปปชันตานังเพื่อให้มันตัดกันนะ แต่ความจริงเนี่ย ความจริงอะนะ เราวิสัชนาเป็นกามาวจรังอุปปชันตานังได้เลยนะ พอเข้าใจไหม เพราะว่ากายามันไม่มีบกพร่อง แล้วมันก็เกิดที่กาม แต่ที่ถ้าหนังสือเขายืนยันแบบนี้นะ ก็แสดงว่าเนี่ยให้มันตัดกันกับ หมวดแรกอากายกานัง กับหมวดหลังสกายกานัง อันนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจเป็นพิเศษนะ แต่เวลาเราสอบเนี่ย ตรงเนี้ยเราเขียนเป็นกามาวจรังเนี่ยไม่ผิดนะ <laughs> ไม่ผิด ไม่ผิดไม่ผิดองค์ธรรมอ่ะแต่มันอาจจะผิดกับหนังสือนั่นแหละ นะ ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่
กายะ
พอเข้าใจไหม
ไม่ใช่กำลัง
ไม่เข้าใจถามได้
อาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นอย่างนี้ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์
อืม
นัยยะนี้หมายความกำลังพูดถึงกายะไม่ใช่กำลังเกิดกับกายะกำลังเกิดได้อะไรประมาณนี้ไหมคะ
อืม
ถูกไหมเจ้าค่ะ
แต่ความจริง
กำลังแบบเหมือนเขาก็เหมือนว่าเรากำลังหาเรื่องของกายะไม่ใช่กำลังเกิดแล้วก็กายะที่กำลังเกิดอะไรประมาณนี้กายะเกิดได้ประมาณนี้ไหมคะ
ใช่แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็แนวเดียวกันนั่นแหละกายะ กายากำลังเกิดก็กามาวจรังอุปปชันตานังเหมือนกันนะ ใช่ไหมที่ผ่านมา
อย่างรูปาที่พระอาจารย์ให้ทำการบ้าน
อืม
วัน ที่แล้วอะค่ะ
อืม
อันนั้นก็เป็นกามาวจราก็อันนั้นก็เข้าไป ล้อกับ สันบทแรกอะว่ารูปา
อืม
ที่บทแรกก็จะเป็นรูปาวจรานัง ไม่ใช่กามาวจราอุตวันตานังกับกามาวจรังอุปปชันตานัง
อืม
การบ้านเมื่อวาน
อืมแต่ความจริงมันก็จะบอกว่า ล้อตามกันมันไม่ใช่อะ
ไม่ถึงหา
หลักๆเนี่ยกายามันไม่มีบกพร่อง นั้น ไม่จำเป็นต้องใช้คำว่าสกายกานัง แต่ที่ใช้เนี่ยในคู่นี้ที่ใช้เนี่ยเพราะว่าหมวดแรกใช้คำว่าอากายกานัง ซึ่งอากายกานังหมวดแรกข้างบนเนี่ย ก็ไม่ได้หมายถึงกายะบกพร่องนะแต่หมายถึงกายะเกิดไม่ได้ แล้วก็เผอิญว่ามันใช้คำว่าอากายกานัง หมวดหลังท่านก็เลยใช้คำว่าสกายกานัง ทั้งๆที่มันก็คือกามาวจรังอุปปชันตานังนั่นแหละ แต่ที่ใช้สกายกานังเพื่อให้มันตัดกับ ข้างบนที่ใช้ว่าอากายกานังแค่นั้นเองนะ หลักๆคือแค่นั้นแหละ แต่อย่างที่ว่านะเราจะไปเขียนเป็นกามาวจรังอุปปชันตานังก็ได้นะมันไม่ผิดองค์ธรรมอะไรเลยนะ แต่คู่นี้ก็เป็นคู่ที่ ต้องสังเกตไว้นะก็ <coughs> ทำการบ้านไว้เลยดีกว่า ไหนๆแล้ว ถึงตาใครเนี่ยตาใครอ่าน
โยมค่ะ
โยมสรังอ่านได้เลย
ค่ะ ยัสสะวาปนะยัตถะธัมมายตนังอุปปัชชิตถะตัสสะตัตถะกายายตนังอุปปัชชติติ หรือว่าธัมมายตนะเคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด กายายตนะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหมวิสัชนาสัพเพสังจวันตานัง อกายกานังอุปปัชชันตานังเตสังตัตถะธัมมายตนังอุปปัชชิตถะโนจะเตสังตัตถะกายายตนังอุปปัชชติสกายกานังอุปปัชชันตานังเตสังตัตถะธัมมายตนันจะอุปปัชชิตถะกายายตนันจะอุปัชชติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดกำลังตาย และบุคคลที่กายะเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิด ในภูมินั้นธรรมายตนะเคยเกิดแต่กายายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น บุคคลที่มีกายะเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิด ในภูมินั้นธรรมายตนะก็เคยเกิดกายายตนะก็กำลังเกิดองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ปุถุชน4ผลบุคคล4ซึ่งกำลังตายใน26ภูมิที่เรียกว่า ภังคขณะสมังคีของจุติจิต19เจตสิก35กัมมชรูปชีวิตนวกะกลาปที่ดับครั้งสุดท้ายกับ26ภูมิเว้นสุทธาวาสภูมิ5สุคติอเหตุกะบุคคล1ติเหตุกะปุถุชน1ผลเสกขะบุคคล3ซึ่งกำลังเกิดในรูปภูมิอรูปภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของมาคตะปฏิสนธิจิต9เจตสิก35กัมมชกลาป4 ชีวิตนวกกลาปที่เกิดในขณะแรกกับรูปภูมิ11อรูปภูมิ4เว้นสุทธาวาสภูมิ5และปุถุชน4ผลเสกขบุคคลเบื้องต่ำ2ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของกามาวจระปฏิสนธิจิต10เจตสิก33กัมมชกลาป37กับกามภูมิ11องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุค่ะ
สาธุ ต่อไปใครโยมตุ๊กตา ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
โยมตุ๊กตา ปัจจนิก ปัจจนิก ปัจจนิกนะสันนิษฐานว่าไง
กายาไม่ใช่กำลังเกิดเจ้าค่ะ
กายาไม่ใช่กำลังเกิดก็มีองค์ธรรมกี่ชุด
สองชุดเจ้าค่ะ
คือ
กำลังตายทั้งหมดแล้วก็เกิดไม่ได้ค่ะ
เกิดไม่ได้มีภูมิไหนบ้าง
รูปอสันอรูปเจ้าค่ะ
สังสย
ขาเกิด
สังสยะท่านแรกว่าไง
แต่ธรรมาเคยเกิดเจ้าค่ะ
ท่านที่สองล่ะ
ธรรมาก็ไม่เคยเกิดเจ้าค่ะ
พอไปดูองค์ธรรมแล้วธรรมาเคยเกิดมีไหม
มีเจ้าค่ะ
สังจะมาหมดเลยนะ
ค่ะ
แล้วในนี่มีไหม สังจะมาแต่เว้นสุทธาวาสนะถูกไหม
ค่ะ
แล้วข้างล่างนี่มีไหม
มีเจ้าค่ะ
มีเว้นสุทธาวาสเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
เว้นสุทธาวาสเหมือนกันนะ เว้นสุทธาวาสให้ชัดๆไปเลย <coughs> ไปดูท่อนที่สองหน่อยธรรมาก็ไม่เคยเกิด ในสังจะมีใคร
สุทธวาสสองขาค่ะ
ในสังจะสุทธาวาส
อ๋อในสังจาก
ตาย
ขาตายค่ะพระอาจารย์
ส่วนในรูป
สุทธวาสขาตาย ในรูปขาเกิดเจ้าค่ะ
โอเค ไปดูวิสัชนากันหน่อยวิสัชนา หมวดแรกมีสองชุดนะสังจาก็ชัดเจนนะ สัพเพสังจวันตานังนะ ใช่ไหม ส่วนรูปอัตตนรูปขาเกิดเนี่ยกายาเกิดไม่ได้ ก็นี่อากายกานัง อุปปชันตานัง ส่วนหมวดหลังสุทธาวาสสองขานี่ง่ายง่ายเลยนะสุทธาวาสานังเลยนะ โอเคไหม
เจ้าค่ะพระอาจารย์
เอาละอ่านได้เลย
อนุโลมปุจฉายัสสะยัตถะกายายตนังนุปัชชติ ตัสสะตัตถะธัมมายตนังนุปัชชิฏฐาติ กายายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด ธัมมายตนะก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนา สัพเพสังจวันตานัง อกายกานัง อุปปัชชันตานังเตสังตัตถะ กายายตนังนุปัชชติ โนจะเตสังตัตถะธัมมายตนังนุปัชชิฏฐะ สุทธาวาสานังเตสังตัตถะกายายตนันจะนุปัชชติธัมมายตนันจะนุปัชชิฏฐะ เมื่อบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดกำลังตาย ใน 26 ภูมิ และบุคคลที่กายะเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิดในภูมินั้น กายายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแต่ธัมมายตนะเคยเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในสุทธาวาสภูมิในภูมินั้นกายายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดธัมมายตนะก็ไม่เคยเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ปุถุชน4ผลบุคคล4ซึ่งกำลังตายใน26ภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของจุติจิต19เจตสิก35กัมมชรูป ชีวิตนวกกลาปที่ดับครั้งสุดท้ายกับ26ภูมิเว้นสุทธาวาสภูมิ5สุคติเหตุกะบุคคล1ติเหตุกะปุถุชน1ผลเสขะบุคคล3ซึ่งกำลังเกิดในรูปภูมิอรูปภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณสมังคีของมหัคคตปฏิสนธิจิต9เจตสิก35กัมมชกลาป4ชีวิตนวกกลาปที่เกิดในขณะแรกกับรูปภูมิ11อรูปภูมิ4เว้นสุทธาวาสภูมิ5และอนาคามิผลบุคคล1อรหัตผลบุคคล1ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในสุทธาวาสภูมิกับสุทธาวาสภูมิ5องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น สาธุเจ้าค่ะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
สาธุ ต่อไปคู่สุดท้ายนะ คู่สุดท้ายโยมอะไรนะ
ริษาเจ้าค่ะพระอาจารย์
โยมริษาโยมริษา ไม่ใช่โยมอภิญญานะ โยมริษา คู่สุดท้ายแล้ว โยมอภิญญาเขาเป็นห่วง เขากลัวมรณภาพ คู่นี้สันนิษฐานว่าไงโยมริษา
ธรรมาไม่เคยเกิดเจ้าค่ะ
ระดับธรรมาไม่เคยก็ต้องมีแค่
สุทธาวาส
สังสยะท่านแรกว่าไง
กายาแต่กายากำลัง
แต่
แต่กายากำลังเกิดเจ้าค่ะ
ท่านที่สองแหละ
กายาก็ไม่ใช่กำลังเกิดเจ้าค่ะ
พอไปดูองค์ธรรมแล้วกายากำลังเกิดมีไหม
ไม่มีเจ้าค่ะ
ไม่มีก็จบเลยอามันตานะ ได้สุทธาวาสสองขาเอาว่าได้เลย
ปฏิโลม <coughs> ปฏิโลมปุจฉายัสสะวาปนะยัตถะธัมมายตนังนุปัชชิถะ ตัสสะตัตถะกายายตนังนุปัชชตีติ หรือว่าธัมมายตนะไม่เคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด กายายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ อนาคามิผลบุคคลหนึ่ง อรหัตผลบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในสุทธาวาสภูมิกับสุทธาวาสภูมิห้า สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ จบแล้วนะจบแล้วนะ จบกันแค่นี้นะวันนี้นะ จบกันแค่นี้นะ ก็มาสวดมนต์ไหว้พระพร้อมกันเลย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะม มิ สัพเพสัตตาอเวราหนตุอภยาปัชชาหนตุอนีฆาหนตุสุขีอัตตานังปริหรันตุสาธุสาธุสาธุ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะ
ขอบพระคุณค่ะ
สาธุสาธุสาธุกราบขอบพระคุณเจ้า
ค่ะสุขภาพแข็งแรง